การที่เราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะแสดงการเป็นลูกที่กตัญญูรู้คุณทำความดีให้กับท่านทำวะกัฟให้กับท่านทำซอดะกอฮ์ให้กับท่านขอดุอาให้กับท่านมันอาจจะสายไปแล้วตอนนี้เราอาจจะไม่มีพ่ออาจจะไม่มีแม่อยู่ เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณและคนที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่ขอเน้นย้ำอย่าเป็นคนเนรคุณ ตอนนี้หรือในอดีตที่ผ่านมาทำอะไรผิดกับพ่อกับแม่เอาไว้รีบไปขอโทษพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูขอโทษพ่อจ๋าแม่จ๋าฉันขอโทษกับสิ่งที่ฉันทำไปฉันขอโทษกับสิ่งที่ฉันได้ล่วงเกินพ่อไปแม่ไป อย่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปจนกระทั่งวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกระชากวิญญาณออกจากตัวของเรา ดังนั้นพี่น้องครับ ฝากเอาไว้ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อ ว่าทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นคนที่อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์รักแล้ว นะครับแต่ไอคนที่ไม่ได้อยู่กับเราตรงนี้แหละครับไอคนที่ติดตามอยู่ทาง Facebook ทางออนไลน์สื่อสารออนไลน์ทางโซเชียลเนี่ยถ้าเขาได้ยินคลิปนี้ได้ยินเรื่องเล่าอันนี้เนี่ยช่วยพินิจพิจารณาหน่อยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะสอนและมันจะตอกย้ำหัวใจของคุณได้มากน้อยแค่ไหนอย่าเป็นบุคคลที่พยายามทำอะไรที่มันดันทุรังอย่าเป็นบุคคลที่ไม่เห็นหัวของบิดามารดาอย่าเป็นบุคคลที่หมิ่นประมาทหรือเป็นปรปักษ์กับคนเป็นพ่อเป็นแม่เรื่องราวของนบีอิบรอฮีมขนาดพ่อ เป็นผู้ปฏิเสธเหมือนที่ บังมุดได้บอกเมื่อสักครู่เนี่ยพ่อเป็นผู้ปฏิเสธพ่อเป็นกาเฟรนบีอิบรอฮีมยังใช้กุศโลบายที่ดียังใช้คำพูดที่ดีเด็กวัยรุ่นสมัยนี้พ่อแม่ไม่ได้เป็นอะไรที่ พ่อแม่ไม่ได้เป็นกาเฟรซะหน่อยพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนที่บุเรซะหน่อยแต่เรานี่จับจ้วงพ่อแม่กันกล่าวหาพ่อแม่กันไม่รู้คุณต่อบิดามารดากันอัลลอฮุอักบัรวันอิยาซุบิลลาห์ อะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ดังนั้นพี่น้องครับ ระวังกันหน่อยนะ วันนี้เนี่ยขอบคุณอัลลอฮ์ให้เยอะๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ลูกไฟมันหล่นมาจากฟากฟ้า มาใส่หัวของเรามาสาดหัวของเราเพราะเราเนรคุณกับพ่อแม่เนี่ยขอบคุณอัลลอฮ์ให้เยอะ คนในยุคสุดท้ายวัยรุ่นในยุคสุดท้าย ขอบคุณอัลลอฮ์ให้เยอะที่วันนี้อัลลอฮ์ไม่ให้ธรณีสูบพวกเราวันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ฟ้าผ่าเรากับไอ้พวกที่มันเนรคุณกับบิดามารดาเนี่ยขอบคุณอัลลอฮ์ให้เยอะตอนนี้มีความคิดไหมมีชีวิตอยู่ไหมมีสติปัญญามีสติสัมปชัญญะอยู่ไหมดังนั้นกลับบ้านไปไปขออภัยไปขอโทษขอโพยพ่อจ๋าแม่จ๋าฉันขอโทษอย่าให้คำนี้มันติดอยู่แค่ที่ใจให้มันเปล่งออกมาเป็นวาจาทำให้พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกโล่งอกกับการกระทำชั่วๆของเรา ในอดีตที่ผ่านมา ให้เขาได้รู้สึกสบายใจ กับสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์ของเราหลังจากนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับผมหวัง ว่าคนวัยรุ่นที่ไม่ได้ฟังผมตรงนี้คนวัยรุ่นที่มาตามฟังคลิปหลังจากนี้หวังว่าพวกเขา จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไม่มีอะไรแอบแฝง ไม่มีอะไรที่เป็นเงื่อนงำสำหรับการพูดคุยในวันนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นระหว่างความรักของเรา กับพ่อแม่ของเรา ผมเจอหลายกรณีครับบังมุด เจอหลายกรณีมากเลยที่เป็นความทรงจำ ระหว่างคนเป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องครับขออนุญาตเล่าสักนิดหนึ่ง เหตุการณ์หนึ่งพี่น้องเชื่อไหม การทำค่ายครั้งหนึ่งในชีวิตของผมพี่น้องครับมีเด็กกำพร้าอยู่คนหนึ่ง ผมเนี่ยนั่งอยู่กับอาจารย์สมิธมาดาเรสนะครับนั่งช่วงหลังมักริบมีผู้ปกครองคนหนึ่งเอาลูกมาส่งค่าย นะครับลูกเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้ ร้องเหลือเกินไหนมาบอกว่ามาจะเอาหนูกลับบ้านล่ะไปเข้าค่ายนู้นมาแล้วต้องมาเข้าค่ายนี้ต่อมาโกหกหนูมาหลอกหนูมาโกหกหนูพี่น้องครับเด็กคนนี้ด่าแม่ตัวเอง ไอ้เหี้ยมะ เหี้ยมะ ผมบอกเลยนะครับผมนั่งอยู่กับอาจารย์สมิธบอกมะเซ็นชื่อเลย ถ้ามะจะให้ลูกอยู่มะกลับเลยเดี๋ยวผมดูแลกันเอง ด่ามะอย่างนี้พี่น้องย้ำอยู่อย่างเงี้ยเฮียมะเฮียมะ มะเนี่ยพี่น้องเชื่อไหมเซ็นชื่อฝากเด็กฝากลูกอยู่ค่ายกับผมเนี่ย เขียนไปน้ำตาร่วงใส่ใบสมัครไป ผมบอกมะกลับไปเลยเดี๋ยวตรงนี้ผมดูแลพี่น้องครับเด็กคนนี้ดึงขาเต็นท์วิ่งหนีตามมาเนี่ยผมต้องให้พี่เลี้ยงช่วยจับพี่น้องครับ อยู่ค่าย20 วันพี่น้อง มะคนนี้เขียนจดหมายขึ้นมาหาผมวันปิดค่าย บอกเขาไม่มีอะไรจะตอบแทนครู เขาไม่มีสินน้ำใจอะไรทั้งสิ้นเขียนจดหมายกระดาษยับยับมาแผ่นหนึ่งขอบคุณครูทุกคนมากๆที่ทำให้ลูกเขาเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้วันแรกที่ลูกเขาด่าแม่ วันสุดท้ายที่แม่เขามารับลูกคนนี้เด็กคนนี้วิ่งไปกอดมะเขาวิ่งไปหอมมือแม่เขา เขาน้ำตาไหลเขาบอกเขาไม่มีอะไรจะตอบแทนผมผมบอกว่าไม่ต้องตอบแทนผมเอากระดาษแผ่นนี้ไปพูดในที่ประชุมของพี่เลี้ยงทุกคนทุกคนหลั่งน้ำตากันทั้งหมดนี่คือความสำเร็จของการทำค่ายของเรา การที่ทำให้เด็กคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อัลฮัมดุลิลละห์นี่คือความสำเร็จของเราแค่นี้พอขอแค่นี้พอไม่เอาอะไรอีกแล้วคำติชมอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมาหลังจากนี้ขอให้เรารู้ว่าเด็กคนหนึ่งมันเปลี่ยนแปลง จากคนที่บุเรเป็นคนดีให้กับคนเป็นพ่อเป็นแม่พอแล้วเราทำค่ายสำเร็จแล้วครับบังฝ่า